เจริญสุขญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมวันละนิดข้อคิดวันละน้อย จากวัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหารกรุงโคเปนเฮเกนก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้จะนำเสนอในเรื่องคุณของการกินแต่น้อย มีปัญหาว่าพระภิกษุในพระพุทธศาสนาได้รับอนุญาตให้บริโภคอาหารเพียงวันละหนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้น พระผู้มีพระภาคทรงเห็นประโยชน์อย่างไร จึงทรงบัญญัติให้ภิกษุบริโภคอาหารน้อย มีพุทธดำรัสตรัสไว้ในภัททาลิกสูตร มัชฌิมปัณณาสก์ มัชฌิมนิกายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราฉันอาหารในเวลาก่อนภัตครั้งเดียว เมื่อเราฉันอาหารในเวลาก่อนภัตครั้งเดียว ย่อมรู้สึกคุณคือความเป็นผู้มีอาพาธน้อย มีโรคเบาบาง กายเบา มีกำลัง และอยู่สำราญ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้พวกเธอทั้งหลายจงมาฉันอาหารในเวลาก่อนภัตครั้งเดียวเถิด ด้วยว่าเมื่อเธอทั้งหลายฉันอาหารในเวลาก่อนภัตครั้งเดียว จักรู้สึกคุณคือความเป็นผู้มีอาพาธน้อย มีโรคเบาบาง มีกายเบา มีกำลัง และอยู่สำราญ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการฉันอาหารครั้งเดียวหรือสองครั้ง ในเวลาก่อนภัต จะเป็นผู้มีอาพาธน้อย มีโรคเบาบาง มีกายเบา และมีกำลัง และการฉันอาหารจะต้องให้อยู่กับสติสัมปชัญญะ ให้มีสติ เคี้ยวให้ละเอียดก่อนที่เราจะกลืน เราก็จะเป็นคนที่มีอาพาธน้อย มีโรคเบาบาง มีกายเบา และมีกำลัง สมดังที่พระองค์ตรัสไว้ในภัททาลิกสูตร มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก์ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลเทอญ